ครับพี่น้อง ต่อจากคลิปว่างหั้นครับ นี่ รวมกันเป็นห้าดอกแล้วครับ คลิปนั้นก็เพียงพอส่ำนั้นแหละครับ แต่พอดีมีคนโทรมาครับพี่น้อง นี่ได้แล้ว ห้าดอกใหญ่ๆ เป่งๆ พี่น้องใครเห็นก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง พี่น้องใครเห็นแน่ครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 เก็บเห็ด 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 พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดปลวกดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย ฮอยคนเขาก็มาเก็บหลายแท้เลย จนมันมุ่นเบิดเลยนี่พี่น้อง ฮอยคนเขามาเก็บ โอ้ยพี่น้อง มาบ่ทันเขาค่ะพี่น้องเอ้ย ฮอยคนเขามาเก็บ เขาก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง พี่น้องไผเห็นบ่ เอ้ย พี่น้องบ่มีไผเห็นเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหรอกครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับเด้อ ทั้งสองคลิปนี้แหละครับ คลิปอื่นๆ ไปนำครับ เบิ่งครับ มีคนมาถาง เขามาพ้อเห็ดก่อน เขาก็ถางก่อน ผมละสิส่องหาตามดากเขาก่อนครับ เพื่อสิได้นำเขาจักดอกสองดอก คลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งดอกเห็ดกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง น้ำ น้องเบิ่งแต่น้ำติล่ะครับ น้ำหลาย น้ำหลาย บัดตอนนี้ก็ ดอกเห็ด ลาไปด้วยดอกเห็ดนะคะ